บทความเรื่อง สิบ ข้อคิดให้โอกาสตนเองได้มอบความรักให้ตนเอง โดยพศิน อินทรวงศ์ หนึ่ง ความรักในตนนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก บางครั้งการทำร้ายตนเองกลับเหมือนรักตนเอง และการรักตนเองกลับเหมือนว่าเรากำลังทำอะไรอะไรเพื่อผู้อื่น ความรักตนเองที่แท้จึงเป็นเรื่องทวนกระแส มีเพียงผู้เข้าถึงการรักตนเองได้อย่างแท้จริง จึงเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไร ผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงเห็นว่าความเมตตาผู้อื่นคือความเมตตาตนเอง สอง เมื่อรักตนเองแล้วก็สมควรมอบความรักให้ผู้อื่น ให้คนรอบข้าง ให้ครอบครัว ให้เพื่อน ให้สังคม เพราะเรารักตนเองเราจึงทำให้เขามีความสุข สร้างความทรงจำที่ดีของเราขึ้นมา ด้วยการสร้างความทรงจำที่ดีให้ผู้อื่น หากเรามีขนมสองชิ้น จงกินเพียงหนึ่งชิ้นแล้วแบ่งปัน หากเรามีน้ำดื่มเพียงหนึ่งแก้ว แม้เด็กน้อยผู้กระหายน้ำเดินผ่านมา ก็จงสละให้เขา หากเรามีเพียงข้าวหนึ่งจาน ทุกครั้งที่กินจงกินอย่างรู้คุณ กินข้าว กินอาหาร คือการต่อชีวิตให้ยืนยาว จงกินด้วยสมาธิ ด้วยความดื่มด่ำทั้งหมดที่มี สาม ต้นไม้เติบโตสูงใหญ่ ให้ร่มเงาแก่นกน้อยแมลง แม้ผู้คนยังตั้งชุดโต๊ะสนามแสนสวยไว้ใต้ร่มเงาของมัน จงเป็นอย่างต้นไม้ ผู้ให้ความร่มเย็น ออกดอกผล ให้คนชื่นชม อย่าใส่ใจเลยว่าจะได้อะไรจากใครหรือไม่ เพราะเราแข็งแรงพอ เข้มแข็งพอ หยั่งรากลึกพอเพียงพอแล้วในตนเอง สี่ วัตถุ เงินทอง ชื่อเสียง ตำแหน่ง คำสรรเสริญ เหล่านี้คือของมีคม ใช้ให้ดีก็ดีไป ใช้ไม่เป็นก็เท่ากับถูกของมีคมกรีดร่างกาย ชีวิตมนุษย์สมบูรณ์ในตัว อย่านำสิ่งเหล่านี้มาแปะป้ายตั้งราคาคน ตั้งราคาตน เพื่อนมนุษย์ดุจเดียวกัน ถอดหัวโขนไว้ ไม่มีนายพล ไม่มีนักการทูตที่ไหน แม้คนรวย คนจน คนสำเร็จ คนล้มเหลวก็หามีไม่ มีเพียงมนุษย์เดินดิน เจ็บ หิว ร้อน หนาว ดีใจ เสียใจ พระพุทธเจ้ายังเรียกแทนพระองค์ว่า เป็นกัลยาณมิตร ไม่มีเจ้านาย ไม่มีผู้นำ ทุกคนคือเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ห้า ความสงบคือของหายาก ความวุ่นวายคือของหาง่าย ความสงบแท้อยู่ในใจตน ใจที่ไร้เสียงความคิดคือความสงบ ผู้มีความรักให้ตนเอง สมควรมีความสามารถทำใจให้สงบ เมื่อสงบแล้วเราจึงเห็นกิเลสตน เห็นความจริงในตน เห็นทั้งดอกไม้และซากหมาเน่าในตน ของดีเราก็มี ของเสียเราก็มี ของดีๆทำให้งอกงาม ของร้ายๆ ของเสียๆ จงลดทอนให้เบาบาง ความสงบคืออาหารของจิตของใจ คือพื้นที่ว่างที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง ห้องนอนแสนสวย อาจมีโต๊ะตู้เตียง แต่ห้องนอนแสนสวยไม่อาจสวยได้หากไม่มีพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างของใจคือจิตที่เป็นสมาธิ มีอะไรอะไรแต่ไม่มีความว่างให้ชีวิต อะไรอะไรในชีวิตก็ไร้ความหมาย หก การครอบครองมิใช่ความสุข หากเป็นจุดเริ่มต้นแห่งทุกข์ วันแรกที่ได้มาคือวันที่นับถอยหลังสู่การสูญเสีย จงเปิดดวงตาธรรมของตน แล้วมองให้เห็นความจริงในข้อนี้ จงพิจารณาธรรมแยบคาย และมีชีวิตโดยไม่ประมาทในธรรม ความสุขแท้คืออิสระจากทุกสิ่ง ความสุขปลอมคือการครอบครองบางสิ่งเพียงบางเวลา เพื่อแสวงหาต่อไปเมื่อสูญเสีย สิ่งที่ครอบครองไม่ใช่ความผิด ผิดที่ยึดในสิ่งที่ครอบครอง ความรัก ความเมตตา คำสรรเสริญที่ผู้อื่นให้ จะจีรังยั่งยืนได้อย่างไร อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนทั้งนั้น ทุกอย่างผูกพันไว้กับเหตุปัจจัยทั้งสิ้น แก้ปมแห่งการยึดมั่นถือมั่น ค่อยๆคคลาย ค่อยๆแก้ ไปทีละปมสองปม แม้แก้ไม่ได้ จงอย่าเอาเชือกมาผูกปมเพิ่ม ผู้รักตนเองเป็นย่อมไม่กระทำเช่นนั้น เจ็ด ตัวตนแท้จริงของเราคืออะไรกันแน่ เราคือใคร และอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีเรา สิ่งนี้คือเรื่องท้าทายที่รอให้ผู้รักตนเองไปพิสูจน์ ในความคิดมีภาพ มีเสียง มีความรู้สึกชอบ พอใจ ไม่พอใจ ในความคิดมีความทรงจำ มีประสบการณ์ และในความคิดมีการประมวลผล มีการคิดคำนึง ประเมิน คำนวณผล เพราะคิดจึงมีเรา แม้ไม่คิดก็ไม่มีเรา อะไรคือความคิด อะไรคือตัวเรา มิใช่ก้อนสมองเท่านั้นที่ทำให้เกิดความเป็นเราขึ้นในโลก ทว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณไม่อาจชั่งตวงวัดความเป็นเราจึงเป็นเรื่องลี้ลับ ทว่าควรค่าแก่การหาคำตอบ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้ตน รู้ตนสูงสุดคือรู้ว่าไม่มีตน ให้ความรักตนเองนำทางไปค้นหาตัวตนที่ไม่มีตัวเอง แปด รักแท้คือความเมตตา ขอท่านจงมีความเมตตาให้ตนเองบ้าง ความโกรธคือไฟเผา ความเหงาคือความหนาวเย็น สองสิ่งนี้มิใช่ของดีทั้งคู่ ทิ้งความโกรธจะพบความเย็นพอเหมาะพอดี ทิ้งความเหงาจะพบความอบอุ่นพอดีพอดี ทิ้งความโลภ ทิ้งความหลง พื้นที่ชีวิตจึงกว้างใหญ่ไพศาล บ้านของท่านมิใช่เพียงพื้นที่ที่ท่านครอบครองอยู่ในโฉนดที่ดิน ทว่าคือโลกทั้งใบ พี่น้องของท่านมิใช่เพียงรายชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้าน หากคือคนสัตว์เหล่านั้นทั้งโลก มองให้จริงย่อมเห็นว่าท่านมิใช่คนเดียวดาย สิ่งนี้เห็นได้ด้วยใจมิใช่ดวงตา เก้า ขอท่านจงเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเถิด มีแต่หนทางนี้เท่านั้นที่จะทำให้ท่านรักตนเองได้สำเร็จ การปฏิบัติธรรมมิใช่การสวมใส่ชุดขาว มิใช่การเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญ ทว่าคือการชำระจิตใจตนด้วยศีล คือการไม่เป็นผู้เบียดเบียน สมาธิคือการทำชีวิตให้มีความผ่อนคลาย ทำใจให้ระงับความผูกอาฆาตจองเวร คือการทำจิตให้ว่าง สงบนิ่ง ส่วนปัญญาคือวิปัสสนา คือการเจริญสติ เดินให้รู้ นั่งให้รู้ ยืนให้รู้ นอนให้รู้ เกิดความคิด ความคิดดับไป ก็ให้รู้ตัวทั่วพร้อม สิ่งนี้เองย่อมทำให้ท่านอยู่ในสำนึกว่า อะไรอะไรล้วนเป็นของไม่เที่ยง อะไรอะไรก็ตั้งอยู่ในเรือนของความเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น อันที่จริงแล้ว ท่านก็เกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม แต่คือทั้งหมดของชีวิต แม้เรียนรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคลไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อรู้เช่นนี้ตามความเป็นจริง ท่านย่อมบรรลุแล้ว ซึ่งการรักตนเองโดยสมบูรณ์ สิบ ข้าพเจ้ารักตนเอง ข้าพเจ้าจึงรักท่านด้วย ข้าพเจ้าเห็นความชั่วร้ายในตนเอง ข้าพเจ้าจึงเข้าใจท่าน ข้าพเจ้าเห็นความดีในตนเอง ข้าพเจ้าจึงเห็นความหวังในตัวตนของท่าน เพราะเราไม่ต่างกัน เพราะเราคือเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน ความรักคือสิ่งงดงามยิ่งใหญ่ จงรักตนเองให้สำเร็จ แล้วความรักของท่านจะไม่ผูกพัน ครอบครอง ไม่แบ่งแยก ไม่ตัดสิน เป็นความรักที่อบอุ่นงดงาม ไม่ทำร้ายตนเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่น รักแท้มีอยู่แล้วในใจ ทว่าท่านมองไม่เห็น เพราะถูกกิเลสบังตา ขอจงชำระใจให้ถึงพร้อม แล้วจะรู้ว่าความรักอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่เคยจากท่านไปไหนเลย พศิน อินทรวงศ์ผู้ประพันธ์